สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับ หรือวัฒนาชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ อาจจะขัดหน่อยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปหลายวัน วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาจัดโปรนะฮะหรือว่าเป็นราคาสุดท้ายแล้วกันไม่รู้ว่าเพราะอะไรคันนี้นะจริงๆรถสวยขับดี 4D สภาพรถบอกเลยว่าน่าเอาไปใช้งานมากโปรนี้ราคาสุดท้ายแล้วท่านใดได้ไปก็นะฮะก็ตามนั้นนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวดูสภาพกันก่อนเผื่อท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นรถคันนี้นะครับคันนี้เป็น โตโยต้า วีโก้ ปี 2006 หรือว่าปี 2549 นั่นเองนะฮะคันนี้เป็น 4 ประตูขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 wheel นะครับรถเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักไม่มีอุบัติเหตุเครื่องเกียร์ดีนะครับนะฮะมาชมสภาพกันคันนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel เครื่องยนต์เขาเป็น 2.5 ดีเซลนะครับย้ำว่านี่คือเครื่องดีเซลนะครับนะฮะสีสันรถสวยๆนะครับอยู่ที่ประมาณ 90% ในส่วนสีนะฮะอาจจะมีสะเก็ดหินที่ฝากระโปรงบ้างนะฮะมีตำหนินิดๆหน่อยๆนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาชมแบบละเอียดนะครับคันนี้ได้ยางดีอยู่นะครับเป็นยางโอตานิถึงปีจะอยู่ที่ปี 2020 นะฮะแต่ดอกยางเหลือแก้มยางนุ่มๆไม่มีแตกไม่มีร้าวช่วงล่างสวยเลขแชสซีจะเป็นเลขหน้านะครับผมนะปี 2006 ถ้าเป็นประมาณปี 2008 ก็จะเป็นเลขแชสซีหลังถ้าเป็นตัวปลายปีนะครับผมนะบันไดข้างสมบูรณ์แบบนะฮะสีสันรถสวยๆภายในนะฮะคันนี้ฟิล์มสวยนะครับภายในสะอาดสะอ้านซักฟอกให้หมดไม่ว่าจะเป็นทั้งพรมทั้งเบาะและหลังคานะครับฝ้าหลังคาทุกอย่างก็คือทำความสะอาดให้หมดทั้งหมดนะฮะคอนโซลสวยนะครับมีจอให้นะครับผมเป็นเกียร์ 4 wheel แบบเกียร์ธรรมดานะครับผมเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 200,000 นิดๆนะฮะ คันนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมท2ดอกนะฮะมีกุญแจกันขโมย1ดอกนะครับผมนะ นี่ครับก็สามารถใช้งานได้ส่วนเกียร์กุญแจนะฮะก็จะมีสำรองให้แล้วก็เป็นกุญแจรีโมทนะฮะ เลขไมล์คันนี้นะฮะอยู่ที่ 245,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับนะฮะ รถเดิมๆนะฮะเห็นไหมฮะเดิมๆเลยนะครับความเดิมเม็ดอาร์คนะครับเดิมนะฮะบอดี้เดิมๆโรงงานนะฮะเม็ดอาร์คชัดเจนไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำนะครับผมนะฮะเล่มเอกสารพร้อมนะครับบอกได้เลยว่าเอาไปโอนต่างจังหวัดได้เลยนะคะคันนี้นะฮะยังเป็นเล่มเดิมอยู่นะครับผมจดทะเบียนปี 49 แล้ววันที่ครอบครองก็ 49 นี่แสดงว่าเล่มเดิมนะครับจัดผ่าน Toyota Leasing นะฮะพันโทนะครับก็ประมาณนั้นนะครับ นะแล้วก็รับโอนเมื่อปี 54 นะครับนะฮะแล้วก็มารีไฟแนนซ์อยุธยาต่อแล้วก็รับโอนเมื่อปี 57 ยังเป็นคนเดิมอยู่นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนมือเป็นพี่ผู้หญิงนะครับผมนะก็เปลี่ยนมือเป็นพี่ผู้ชายในนี้ประมาณ3มือนะครับภาษีปัจจุบัน 2,400 กว่าบาทเท่านั้นเองภาษีนะดูได้นะครับแต่ชื่อบุคคลนะฮะ จะดูไม่ได้เพราะถ้าลงไปมันจะตัดในเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลนะครับการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหน้า 18 ไม่มีอะไรนะครับมีการโอนกรรมสิทธิ์ก็การจัดไฟแนนซ์เท่านั้นเองนะฮะก็ นะฮะ ยังเป็นเล่มเดิมอยู่นะครับข้อดีก็คือยังดูประวัติง่ายนะครับผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราพาชมรอบรถเดี๋ยวพาลองขับนะฮะคันนี้บอกเลยว่า รอฟังราคาได้เลยนะฮะนี่ฮะภายในสะอาดสะอ้านสวยๆใสๆแบบนี้นะครับผมนะฮะเม็ดอาร์คยังคงเดิมทั้งหมดนะฮะเห็นไหมฮะ ไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำอย่างแน่นอนนะฮะบอกเลยว่าถ้าจะตอนนี้ถ้าคิดจะซื้อ4ประตูธรรมดาไปใช้งานอาจจะมีตั้งแต่ราคาอยู่ที่ 170,000 180,000 190,000 200,000 ลองมาดูคันนี้นะครับท่านได้โฟร์วิวนะเวลาขึ้นเขาเวลาไปไล่ไปนานะครับดีกว่าแน่นอนนะฮะนี่ฮะสีสันสวยนะฮะอาร์คเม็ดอาร์คก็ยังเดิมทั้งหมดนะฮะเห็นไหมฮะเม็ดอาร์คยังเดิมช่วงล่างสวยๆนะครับ เห็นไหมฮะช่วงล่างสวยๆเลยนะครับยางดีชัดซีสวยนะครับผมนะสติกเกอร์เดิมๆนะฮะกันชนท้ายผมแถมให้ใหม่กันชนเดิมมีลักยิ้มนิดนึงนะฮะก็เปลี่ยนให้นะฮะช่วงล่างนี่เห็นไหมฮะ สวยๆใสๆนะครับยางไหลมีพร้อมนะครับผมรถเดิมๆสวยๆนะครับนะฮะเดี๋ยวจัดโปรแบบ ไม่ต้องต่อราคาขอเป็นราคานี้นะฮะ นี่นะฮะเห็นไหมฮะ แม็กไลเนอร์สวยนะครับผมอาร์คเดิมทุกเม็ดนะครับ AL AR ชัดเจนชายล่างสวยๆไม่มีผุนะครับผมเห็นไหมฮะสวยนะครับบอกเลยว่าคันนี้สวยนะฮะเห็นไหมครับอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับ นะฮะ วนมาทางด้านซ้ายนะครับผมนะฮะเดี๋ยวปิดใหม่นะครับ โอเคนะครับทางด้านซ้ายสีสันบางๆสวยๆชัดซีสวยนะครับผมนะฮะ นี่ครับก็จะมีแค่ตำหนิรอยถลอกนิดๆหน่อยๆน่าจะใส่ของนู่นนี่นั่นเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับฝั่งด้านซ้ายนะครับผมนะสะอาดสะอ้านเช่นกันนะครับนะ อาร์คเดิมๆเห็นไหมฮะ เม็ดอาร์คเดิมๆรถคันนี้ก็จะใช้อยู่แถวสกลนครนะครับผมนะฮะก็จะเป็นดินแดงหน่อยเราก็เลย แกะออกมาทำความสะอาดซักนะครับไม่งั้นก็จะแดงๆนะครับ ชายล่าง บันไดข้างสมบูรณ์แบบมันมีตำหนิตรงนี้นะครับผมนะในส่วนตำหนิของงานสีก็คือคิ้วล้อเท่านั้นเองนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะคอนโซลสวยนะครับ book service ยังเหลือนะครับผมนะฮะ book service มีคอนโซลสวยๆนะฮะ นะความเดิมอ้าวพาดูหรือยังนะฮะเห็นไหมฮะอาร์คเดิมๆนะครับผมนะฮะ นะฮะก็ รับรองว่าคันนี้นะครับนะฮะไม่อายใครแน่นอนถ้าท่านใดได้ไปใช้นะครับผมยางก็เป็นชุดโอตานิทั้ง4เส้นนะครับ ภาษี69นะฮะภาษีไม่ขาด69กันยา เกือบเต็มปีนะครับผมนะฮะเกือบเต็มปีนี่กระจกก็ยังเป็นกระจกเดิมสติกเกอร์กระจกก็ยังอยู่นะครับในตัวที่ช่วง warranty ของโตโยต้าครบรอบปี ในรอบได้ถ้วยปี 2005 นะครับผมนะฮะนี่ครับด้านหน้าสวยๆแบบนี้นะครับผมนะฮะ นี่ครับสวยๆแบบนี้สวยจริงนะฮะไม่ได้พูดเล่นนะครับอันนี้สภาพนี้ผมบอกว่าปกติมันจะค่อนข้างหายากแต่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันอยู่นานนะครับผมนะฮะทั้งที่ลูกค้าก็ไม่มาดูสักคนนะฮะ นะฮะไม่เป็นไรนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะน็อตเดิมไม่ขยับนะครับซีลเดิมทั้งหมดนะครับผมนะฝากระโปรงเดิมโตโยต้าชัดเจนซีลเดิมนะฮะสติ๊กเกอร์แอร์ยังอยู่ครบมาทางนี้นะฮะเห็นไหมฮะ น็อตก็ยังเดิมนะครับซุ้มซอกได้เดิมทั้งหมดดูห้องเครื่องล้างทำความสะอาดให้แล้วนะครับ อาร์คทุกอย่างก็ยังอยู่ mark อยู่ทุกทั้งหมดนะฮะ นี่ครับเพจเดิมๆนะครับผมนะฮะ เพจเดิมซุ้มซอกเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆน็อตไม่แกะนะครับคาน L ชัดเจนสติกเกอร์กันรอยน็อต เป็นน็อตดำนะฮะขาหน้าต้องเป็นน็อตดำนะครับ เลขคานชัดเจนนะครับแต่ถ้าเป็นสีอื่นก็น่าจะมีการเปลี่ยนหรือว่ามีแตะมีชนอะไรก็ว่ากันไปแต่นี่เดิมๆนะครับน็อตจะเป็นน็อตดำเลยสำหรับพวกโตโยต้านะครับผมนะฮะ แล้วก็สติกเกอร์นี่ครับคานหน้าเดิมๆบางๆคานอาชัดเจนพวกนี้ก็จะเป็นน้ำยาเคลือบเฉยๆนะครับ เห็นไหมฮะอาร์คเดิมน็อตไม่แกะไม่ถอดสัน แก้มเดิมๆซุ้มซอกได้เดิมหมดทั้งหมดนะครับผมนะฮะ เห็นไหมฮะ น้ำยาหม้อน้ำไม่ขาดนะฮะเห็นไหมฮะ เทอร์โบเดิมโรงงานนะครับโฟกัสเห็นหรือเปล่านะครับ เห็นไหมฮะสวยอยู่นะครับผมนะฮะหม้อน้ำก็ยังเป็นหม้อน้ำของโตโยต้านะครับแต่ว่ามันจะเลือนหายไปแล้วมันจะเป็นเดนโซ่นะครับตีไว้เดนโซ่นะครับ นะ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะเดี๋ยวผมบอกราคาแล้วพาลองขับอีกทีหนึ่งนะครับอ้าวกุญแจเสียบอยู่รถนะครับพอคงเพลาขับอยู่ครบนะครับผมนะฮะโฟวิวใช้งานได้ดีปกตินะครับไม่มีปัญหา สตาร์ทติดง่ายๆแบบนี้นะครับมาดูเพลาขับด้านหน้ากันนะครับว่าอยู่สมบูรณ์แบบไหม นะฮะเห็นไหมฮะ นะเห็นไหมครับ เพลาขับอยู่ครบทั้งหมดนะครับผมนะ อยู่ครบทั้งหมดนะฮะมันจะมีคราบดินแดงนิดหน่อยนะครับคราบดินแดงเพราะว่า ทางสกลเขาจะเป็นเขาดินจะเป็นดินภูเขานะฮะก็จะเป็นออกแดงๆหน่อยนะครับนิดนึงนะครับ อ่ะดูเครื่องยนต์นะฮะดูกำลังเครื่องยนต์นะครับ ชักสุดเลยนะครับผมนะฮะไม่มีไอไม่พ่นนะครับผมนะฮะเครื่องยนต์ดีนะครับหัวฉีดไม่มีปัญหานะครับหัวฉีดไม่เคกนะฮะเดินเรียบนะฮะไม่มีปัญหาในเรื่องของระบบหัวฉีดใดๆเครื่องยนต์สมบูรณ์แบบนะฮะเอาไปใช้อีก10 ปีนะฮะถ้าดูแลเรื่องน้ำมันเครื่องหม้อน้ำก็ไม่มีปัญหานะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมน้ำนิ่งๆน้ำยาไม่ขาดนะครับดูแลดีมากคันนี้ผมก็ใช้บ่อยอยู่พอสมควรนะครับผมนะฮะก็จะจริงๆก็สลับใช้เพื่อให้แบตมันชาร์จนะครับผมนะฮะนะก็คันนี้ก็ แบตนะฮะ ผมจำไม่ได้ว่าผมเปลี่ยนใหม่หรือเปล่านะครับนะฮะ นี่เปลี่ยนใหม่แบตเปลี่ยนใหม่นะครับผมนะฮะ260968นะฮะแบตเดิมมันกำลังมันไม่ค่อยดีโตโยต้าถ้าแบตกำลัง CCA น้อยนะครับมันจะสตาร์ทติดยากนะครับนะฮะต้อง CCA อย่างน้อยต้องมี400ขึ้นอันนั้นแบตใหม่นะจะประมาณ580ถึง600นะครับผมนะฮะส่วนราคาฟังดีๆนะฮะท่านใดเร็วท่านนั้นก็ได้ไปนะฮะแต่ลูกค้าต้องมารับเองของเหลือต้องมาเปลี่ยนเองนะครับราคานี้ผมไม่เหลือกำไรแล้วจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแบตใหม่ล้างน้ำความสะอาดนะครับแล้วก็ต่อภาษีนะฮะไม่เหลือจริงๆนะฮะคันนี้เอาไปราคา 249,000 บาทนะฮะ 249,000 บาทถ้าท่านคิดจะหาซื้อ4ประตูอยู่ลองมาดูคันนี้ได้โฟร์วิวด้วยนะครับผมนะฮะ 249,000 บาทขอเป็นราคานี้ของเหลือเปลี่ยนเองมารับเองนะฮะไม่เหลือใดๆนะฮะไม่เหลือกำไรใดๆแล้วสำหรับคันนี้สภาพแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยนะฮะบอกได้เลยว่าไม่ได้มีบ่อยอย่างแน่นอนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราพาทดสอบขับขี่นะครับนะฮะโฟร์วิวถ้าอยากดูโฟร์วิวการใช้งานนะครับก็ไปดูคลิปก่อนๆได้นะครับตั้งแต่ผมลงแต่ราคา279ประมาณนะฮะ นะก็โฟร์วิวใช้งานได้แน่นอนโตโยต้าปัญหาโฟร์วิวไม่ค่อยมีปัญหาน้อยมากไม่จุกจิกนะครับนะฮะถ้าสนใจยังไงก็มาได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นหรือพิมพ์ว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านจะมี GPS ปักอยู่ที่นี่นะครับผมปักไว้แล้วนะครับผมนะใน Google Map แล้วก็ห่างจากปตท.เห็นไหมครับปตท. ปตท.เดี๋ยว โฟกัสปตท.ก่อนนะฮะปตท.ห่างประมาณ200 เมตรนะครับมาที่นี่นะครับเยื้องๆกันนะครับเส้นนี้จะเป็นเส้นท่าพระโกสุมนะฮะ ไปที่โกสุมสารคามนะครับนะอ่ะโอเคนะครับสนใจโทรเบอร์098นะครับ2744279ผมเอาเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ0982744279 LINE ID 4441 นะครับ นะฮะราคานี้นะฮะ ก็ขอขายเป็นเงินสดก่อนนะครับผมยังไม่ตีในราคาตีเทิร์นนะครับผมนะฮะ ยังไม่ได้ตีในราคาตีเทิร์นนะครับขอเป็นราคาที่ขายเงินสดนะครับสำหรับราคานี้ราคาเดียวนะครับก็ท่านใดเร็วก็มาเอารับไปได้เลยนะครับนะฮะเกรดว่าใช้งานได้ทั้งหมดนะครับไม่มีปัญหา มีแค่น้ำมันระดับต่ำเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราขับขี่ทดสอบดูนะครับว่าอัตราเร่งเป็นยังไงบ้างนะครับภายในห้องโดยสารเงียบนะครับผมนะฮะเสียงรบกวนภายนอกน้อยนะครับผมนะฮะ เพราะฉะนั้นอ่ะในเรื่องของเครื่องเกียร์ช่วงล่างไม่มีปัญหาเสียงก็จะไม่เข้ามา รอยเจาะด้านหน้าก็น้อยเสียงที่ แทรกเข้ามาในห้องเครื่องก็จะไม่มีนะครับเสียงเคกไม่มีแน่นอนนะครับคันนี้บอกเลยว่าดีคันนี้ผมเปลี่ยนคลัตช์ใหม่ด้วยนะครับนะฮะคลัตช์จะเหยียบนิ่มๆเหมือนรถใหม่เลยนะครับคลัตช์ไม่แข็งนะครับคลัตช์ไม่แข็งนะฮะเหยียบนิ่มมากเพราะฉะนั้นท่านเอาไปใช้ก็เป็น10 ปีแน่นอนนะฮะ ท่านไปใช้เป็น10 ปีแน่นอนนะครับผมนะฮะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราข้ามถนนก่อน เดี๋ยวผมพากดคันเร่งดูนะครับผมนี่เกียร์1นี่เกียร์2นะฮะ โอ้โหรถเยอะนะครับน่าจะเป็นช่วงเขาเลิกงานกันแอร์เย็นฉ่ำนะครับแอร์ไม่มีปัญหา นะฮะ แอร์เย็นปกติเลยนะครับผมนะฮะ นี่ขับขี่ธรรมดาก่อนขับลื่นๆอ่ะวิ่งดีๆนะฮะคันนี้วิ่งดีไม่มี remap นะฮะเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ เดิมๆไม่มี modify ใดๆไม่ว่าจะเป็นท่อไม่ว่าจะเป็นการ remap ใดๆไม่มีคือเดิมๆโรงงานนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นด้านตรงนี้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวพากดคันเร่งขึ้นเนินระยะสั้นๆให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะฮะ สนใจคันนี้ 249,000 บาทเท่านั้น 249,000 บาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรายูเทิร์นนะเกียร์2นะฮะนี่เกียร์2นะฮะโอ้โหระยะ นะครับผมนะฮะเกือบไม่พ้นนะฮะกดคันเร่งที่เกียร์2นะฮะไปเลยนะฮะขึ้นเนิน เห็นไหมฮะวัดรอบใช้งานได้ปกตินะครับความเร็วมาดีไม่อืดนะฮะเครื่องยนต์ 2,500 ไม่ได้อืดอย่างที่คิด ถ้าชอบแรงกว่านี้ก็ต้องไป remap แล้วนะฮะ นะนี่ครับแป๊บเดียว0 ถึง 100นะครับผมนะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับนะฮะ มันวิ่งได้อยู่แล้วแหละนะครับวีโก้เขาวิ่งดีอยู่แล้วนะฮะอัตราเร่งเขาดีอยู่แล้วนะครับนะฮะสนใจ 249,000 ขอราคานี้มารับเองเอาไปเปลี่ยนของเหลวเองนะครับผมนะฮะ ก็ประมาณนี้ชุดโอนเล่มพร้อมนะครับ 249,000 บาทนะครับผมราคาสุดท้ายแล้วไม่มีถูกกว่านี้ไม่มีลดไปกว่านี้แล้วนะฮะถ้ารับได้นะครับมาเอาไปได้เลยนะครับผมนะลองคิดดูถ้าจะซื้อ4ประตูสักคัน นะฮะถ้าเป็น 4 wheel จะดีกว่าไหมนะอันนี้ก็ คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับสนใจโทรมาเบอร์ 0982744279 LINE ID 0944754441 นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ